ไปแล้วครับ เออ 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 อยู่วะอยู่สูงคนบ่เออ โอ้ย เจอปลาเจอปลา บุย ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น กันพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันเลย เดี๋ยว ไม่ยิงมาพี่ไม่ยิงมา ยิงไปนะ เนี่ยขอ
เนี่ยขวาอยู่ใส่
ตะขอบ่มี
ขวาเสือก
เดี๋ยวตะขอก่อน เฮ้ยขวาตะขวาขวา
โอ้ยเมื่อย
เอา ดำหนึ่งสอง
หนึ่ง
เดี๋ยว
สาม
เร็วเร็วเร็ว เอาขอ
เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดกอได้ซอยบ่ได้บ่ โอ้ยมันง่วงงางแล้ว
ถือไว้ถือไว้
เอาเบ็ดกอเนี่ย
นี่นี่นี่ไม่ยืดไม่ดิ้นลัดมาละ
ดึงมาจากหุ่น
เอาเสียเนี่ย
เอา
ขอปลาหอยไปปลา ขอปลาไปก่อนขอปลาไปก่อน
กอหางมันเหลียวฮะ ขอหางมันดิ้นมาปากมันดิ้นไหน อยู่
ลงมาลงมา ลงไป น้ำมีพิวแม่ใจลงไปใจลงไปนะไม่พิว
อยู่ครับอยู่อุ้ยมันจะลอยโลมัน
โอ้ตัวนี้
ฮะ
70
80โล น่าจะ60-70โลขึ้นครับพี่น้องรอรุ่นครับ อยู่นะครับ
เดี๋ยวผู้หนึ่งลงไปห้อยห้อยปากผู้หนึ่งลงไปห้อยปาก
ขอปากไว้เลยวะดิ แอน นาทีระทึกครับพี่น้อง ของใหญ่
โอ้ย มาอยู่ยิงก็ยิงไว้เลยมาอยู่
แมนมันบ่ถือจุดสำคัญแน่นั่น
มันต้องตัดบอดมันเลย
ระวังกันน้ำเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้ออย่าบ่ต้องอันนี้แห้งเลย
safety ด้วย safety ด้วย
เอาแนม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 เอาหัวเอานี่ห้อย
กองเงียงกองเงียง
นี่ห้อยเฮ็ดบ่วงบ่วงของหูมันเลยนี่ของเงี้ยงมันนี่
แมน
ของเงี้ยงมัน
ตะขอตะขอตะขอมีบ่
เสือกเสือกไปอีกเอาเสือกไปอีกเอาไปต่อเสือก
ขอเพิ่นบอกขอฟังหุ่นแม่มาให้เนี่ย
ตะขอนะแม่ตะขอละมันนั่นเด็ด
แน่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 นี่ เอาเขามึงเงี้ยงมันเลย
เฮ็ดบวงเฮ็ดบวง
เฮ็ดบ่วงเขาเงี้ยงมันนั่น
โอ้30 บาท
หอยเงี้ยงไปก่อนหอยเงี้ยงไปก่อน
เออ ระวังระวัง
ระวังนะแม็กระวังเด้
ขับมันดีละปล่อยเลยขับมันดีละปล่อยเลย
ระวังสะบัด กำลังเอาเสือกลงไปมัดครับ นี่ครับ ปลาได้มาหัวโคโลอยู่นั่น โอ้ยลงไปคล้องเอาเลยวะที เอาขึ้นยังไงบ้าง
เชือกเชือกแม็กไปบ้าน
เล่ากันเลยแล้ว หลายคนน่ะ
นะครับโคโลอยู่นั่น เดี๋ยวครับซอยกันครับคนใหม่ละมือ
100 กว่าโลแล้ว
ถ้าเบื้องต้นถือ sniper ไป3-4ลำถือแล้วครับ
ขอสามมือนี่คือเกี่ยวว่ามีนะแต่ขอเสือก
อยู่มัดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยใหญ่อยู่ที่ปลานั่น
100 กว่าโลสองเหยียบสองโล
ลอยกลัวลอยกลัว
100 กว่า
ปลานั่นรุ่นน่าจะได้รุ่น100 โลพี่น้องเดี๋ยว
โอ้หมูเจ้าคนบ้าเขาเรียนสายในขาดเลย
เวท100 โลเลย
โอ้ย นี่คือนี่เลยในบ้าน
ขาใหญ่กว่าคน
โอ้ยงานพวกคืน
เอาขึ้นได้บ่บัดนี้
ปลาใหญ่กว่าคนเอาครับ
เพราะว่านี่แล้วนี่ญาติแมนอยู่แมน
รุ่นรุ่นรุ่น มันเหย่าน้ำพ่นมัน เดี๋ยวกำลังอันนั้นอยู่ครับกำลังคล้องกำลังเฮ็ดบ่วง คล้องเอาอยู่ครับ
คุณตีว่าจักโลครับโดยประมาณ
ประมาณมันน่าจะ70-80ขึ้นอยู่ครับ
เดี๋ยวเนาะ
เพราะว่าหัวมันใหญ่อยู่นะ
หน้าจำโตมันจำหน้าบ่มัดเล่น
มันอยู่ต่ำนะครับอยู่ต่ำมันก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะ ระวังนะแม็กระวังเด้อ เซฟเจ้าของน้ำ เออ เมื่อกี้ละหัวมันคูรูคูรูอยู่นั่น
ฮะ
ใส่ทุ่นเอาวะใส่ทุ่นลอยออกไปวะ ว่าได้เลยบ่ เสือกท่านนั้นเอาขึ้นบ่ได้ดอกนั่น
ถ้ายกขึ้นบ่ได้แล้วนะ
เมียน
มันงัดมากเลย มันงัดกันเนาะ
เอาทุ่นห้อยเหงือกนั่นบ่อยู่ครับ ถังใหญ่20 ลิตรนั่น มันไหลออกไปพุ่นเลย
หาไม้เสีย นี่เอาไม้มัดเสือกแท่งเอาไหม เอาไม้มัดเสือกแท่งปากมันเลยไหม เอาไม้มัดเสือก ไม่เอาไม้มัดเสือกแล้วก็แทงลงไปไหม
ต้องเอาเสียงต้องขึ้นจับมัดเด็กไปก่อน จังเอาไม้ออก
มัดหางก็ได้เด้ปลานี่ ก็มัดหางอยู่เลยครับ ฮะ
มันบ่ขึ้น
มัดหางก็ได้มัดหางก็อยู่ บอกเขาเนี่ย มัดหางก็อยู่ปลาตัวนี้มัดหางอยู่เลย
หางมันหาบ่เห็นสิละหางมันบัดนี้
มันน้ำดูด
หางมันอยู่ข้างใต้พุ่น
น้ำดูด
แต่ว่ามัดหัวนี่บ่อยู่
เขาพยายามขามันงอมแล้ว
แนวมันฆ่ากัน
มันฆ่าหันตั้งแต่หงแต่ขึ้นอยู่
อยากไปก่อนอยากได้หลายเสียงสามคนเอาขึ้นบ่ได้เลยครับ มันเจ้าสามคนเอาขึ้นบ่ได้เลย
ปันจะปัญหากัน ได้ไหม ปัญหาหรอ
อ๋อมันจะเข้าปลาเขาเงือกไหนเนี่ย น้ำที่ละน้ำมันอยู่
ว่าจะเขายกบัตร
หน้าที่นะครับสำคัญครับ อย่าลงไปแหย่กันหลายคนเด้อ เฮ็ดคนสองคนนั่นพอแล้ว
ลงเข้าไป
มันบ่มีแขวดอก แม่นปลาบึกบ่มีแขวครับ
แม่นครับ
อ้าวมึงที่ละเอามือใส่ที่ละบ่วะ
บ่มันบ่มีแขวอีหลี
บ่พอแต่ขอออก
แม่นอยู่แล้ว
มันจกปากได้
ยามนี้มันหิวยังมันก็เอาลงเบิดเลยนะ ได้แล้วได้แล้วล่ะยกยก ยกไปเลยบัดนี้
ครับผม
ห้อยเหงือกได้บ่
ห้อยจบต้องไปเหงือก
จังหวะแรกว่าสิเอาหางมันบ่เห็นนะครับตำแหน่งหางมันจมน้ำอยู่
เห็นแต่หัวมานี่ร่อนทลาบ่
ยังไม่เสียพ่อใหญ่บาง
กรณีนี้น่าจะเรียบร้อยครับ
ติดเนี่ยติดเลยโตมันไง
จาก
ลำโตมันน่ะ
ผมว่า เอาทุ่นลงไปผูกไว้น้ำ เพื่อเสือกขาดเนี่ยมันตกลงไปก็ยังอยู่
เออมัดเสียโต โตสั่นไปถ้ามันบีออก ตรงนี้ก็ขอ โอ้ยมันเขามาบาด
โอ้ยขนาดว่าของ
แม็กก็ยางมาแนมเห็น
เบ็ดมันของ
ผมของผมกับบ่ได้แนมผมกองก้อนของแม็กอีก
เบ็ดของ ของแล้วมันมาเอาคืนมันรุดมาซองหนึ่ง
ของผมของผมบ่ได้แนมเดี๋ยว
เอ้ย
นี่มันมาซองเนาะ
ง่วงงางอย่างนั้นมันฆ่าเนาะไปบ่ได้
ตาตีเลยหมอ เห็นตะกวักมือไวๆ
ก็เอาบานลงเลย
โอ้ มัน
ลดระดับน้ำลง
ถือเวทฟังกันเหมือนกันครับ
บ่ตัวนี้บ่
แม่น มันก็บึ้งเขาในอาบ้านเลยนี่มันก็เนียนบางหัน
โอ้ถ้าพ่ออยู่
เอาบ่อยู่ ก็คิดว่าม่วน
หุ่นก็เอาบ่ได้คือเก่าละตัวใหญ่โพดเนาะ
มันก็ถือบางไหนนี่แต่ว่าแตงขนาดบ้านอยู่ที่ตา
หายก็งัวหน่อยอ่ะ
เออ
โอ้ยมันแข้งลงแข้งเหนือบ่ลงเลย
ครับ แกที่ความไม่ได้โอ้มาก
โอ้ยเอามาเอาห้อยเสือกนะครับห้อยเหงือกเรียบร้อยครับได้แล้วดีได้ป่าแนวนี่มันมีเขียวครับ
ขนาดคนมีเขียวเนี่ย
เกินหม้อถึงจำเหมือนคนหายป่า
รับก็เขา
บ่คนนี่เราแห้งกว่าเดินป่า
ว่าได้ ให้เบ็ดทั้งนั้นยกขึ้นมาไว้เครื่องนั้นเนาะเอาตรงนั้นพักก่อน
เป็นไงต้องไปเป็นไงไปเด้อ บ่เออกันในทั้งเครื่องนี้อันนี้แม่นตัวนี้ เยี่ยนเกี่ยวกับหากันหมดเอาแค่เครื่องซอย
ว่าบ่ได้ดอกมีแต่ตีน้ำไปเลย
โอ้ยเบิ่งหัวมัน
บ่แม่นกับพวก ตวงใส่ง่วนพวกกันห้อยให้หูยิงซอยบ่ต้องไปจำเป็นต้องจกไปต้องหูอีก พวกนี้อยากม่วนมาก
ก็ต่ำก็150 โล แม่มันเหงาเหรอ คนก็เหงาคน
ยังจมไป
ต้องมาดีๆดิ รถลงไปนี่เรียบร้อยเลยปลากระเด็น มันก็ต้องสู้มันไปหน่อย
ว่าได้
โอ้ โตกำลังจะออกมา
ว่าเอาอยู่หรอกอันนี้เราก็ผ่าน
ครับ ห้อยเชือกเรียบร้อยครับ
เอาเรื่องบานเนี่ย
เอายกยกยก
คือว่าอยู่จับตัวปลาไปน้ำ เออ
ไปมาออกไป
โอ้ยปลามันเหย่าจนแดงไปแล้วล่ะ
มันถือกันนี่แล้วมันถือบานแต่โดนแล้ว มอออกก็ได้
เอา
ไหว
เอา
โอ้มันจน
ปลา
โอ้ย
แล้วเนาะรวมเลยเนาะ แต่ว่ามันได้มาฟองเลย
ลงไปอีก
แล้วสิโยกขึ้นมันเป็นเกือบ100 โล
ขาดเด็ก ลุงไฟ
อ๋อพวกทั้งนี้ตรงนี้
โอ้ไฟมันเอา
เอาทุนเอาทุนแม็กแม็ก
เอาปั๊มมาใส่
เอาใส่ทุนดีกว่า เอาใส่ทุนร้อยออกไปเลยวะนี่
ขาดเด็กแต่ละ
อะไรเขาออกไปเนาะ ประสาท
มันเน่าแล้ว
มันต้องดึงออกมาพี่มันผิด
บ่มีผมว่าว่าไดมันมีเดือดมองออกว่าไดเลยมานี่ค่าโยกตัวนี้ ใช้บ่ได้ นี่จะโยกอย่างเดียวช่วยกัน
นี่ครับตัวปลาครับ
ยกขึ้นเลย
จังหวะนี้เอาขึ้นบ่ได้ครับนักเนี่ย
โอ้มันช่วยไปแล้ว
โอ้ยอย่างคนมาขอเนาะ
เพราะว่าดีดึงหนึ่งคืนเพราะอะไรหรอกมันจะฆ่าตัวนั้น
ใช่ไม่ได้ อยากดีเสียเนาะ คนปันหมด
นั่นน่ะสามคนจะไปดึงหันน่ะ
นี่ยัง
เราว่า200
บอถึงดอก200ครับ
เอา
ปลาก็อยู่วัง100 โลนี่แหละ
100ไปหา80ไปหา100นะเนาะ
เอา
เอา
เอา เอา ไป โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา
เอาข้างไว้ครับข้างไว้
ย่างไว้ย่างไว้ โอ้ย
ดึงขึ้นมาได้แล้วนะมัน
พวกผู้นี้ย่านผู้นี้ย่านผู้นี้ย่านให้ผู้นี้ย่านให้ ผู้เท่าที่ย่านให้
เชือกต้องไปยกฟังเดียวกัน
พร้อมดึงหัวเขาไปว่าได้
ผูกเกี่ยวเชือกแท่เหล็กก่อนผูกก่อนเอาตัวนี้ไปก่อนนี่
เอาเชือกตัวนี้
เกี่ยวแท่เหล็กไปก่อน
เชือกตัวนี้ต้องไปฝุ่นนี่
แอน
เดี๋ยวเราเชือกไว้ถึงก็
แต่มันไม่หนีบหนอผมไม่หนีบท้องมัน
โอ้ยพี่น้องขนาดเป็น100 โลครับ100 โลนี่มีเห็นแน่นอน บางทีละคนเอาขึ้นบ่ได้ครับ นี่ครับกำลังคนซ้ำนี่ยังดึงขึ้นบ่ได้อยู่ เดี๋ยว ไปแล้วครับ เออ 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 เอออยู่วะอยู่สูงคนบ่เอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ลอยครับเฮ็ดจะไดเฮ็ดจะไดระวังระวังล็อกเชือกใส่เหล็กไว้น้ำ เอาเชือกนั่นมาเก็บมาตัวนั้น โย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 มันโยแล้วล่ะ เชือกสีขาดได้ถูมานั่น เหล็กก่ออยู่ใต้ โอ้ยมันใหญ่แห้งพี่น้อง ปลาเป็นร้อยโลครับ โอ้หน้าที่ระทึกครับหน้าที่สำคัญครับพี่น้องนี่ ซอยกันครับซอยกันอยู่ ปลาเป็น100 200โลครับ ระวังนะช่องระวังคนเนื้ออยู่ช่องนั้น บ่ต้องลงไปบ่ต้องลงไป เอาดึง ดึง ดึง เรียบร้อยครับ ไปเฝ้าออก
แม่แม่ตะขอเนี่ย ลงทางรถเด้อลงทางรถเด้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แก้เชือกแก้เชือก ประมาณเท่าไหร่
100 กว่าโลได้ไหมคะ
ประมาณ100 120 120ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ย
ไม่ถึงครับ ประมาณ120 103ครับปลาเบ็ด
เกิน
ไม่ถึง200ครับไม่ถึงไม่ถึง
150
ปลาบึกไงครับปลาบึกไง
ประมาณ150 กิโลเนาะ
ครับผม
105 ถึง 170
ครับยังไม่ได้เกิดมาไม่ค่อยเห็น
มาถึงหรอกครับ200มาถึงหรอก
กิโล ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ปลามันออกดำๆครับ
เขาขายกิโล ประมาณเขาขายตัวเท่าไหร่
ลบรถเด้อลบรถ
ถ้าย่อยก็200ครับ
โลละ200เนาะ
เนื้อจำแหละ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
เอาขึ้นมาได้ยังไงนี่ จังครับ
แรกหนูนึกว่าคนตกน้ำ
มาพอกันพอกัน
อยู่มากี่ปีเนี่ย
ไม่ถึงครับไม่ถึง
มารถมาเร็วรถมาเร็วเร็ว
เต็มรถครับรถ ขึ้นแล้วคนนะ
ไปไป
ไป ไปแล้วครับ เดินทางแล้วครับ โอ้ยจะได้โตขึ้นได้
บอกสอดพูดเลย
โตขึ้นได้ เอาขึ้นได้ยังไง ปลาไม่ได้หน่อยนะครับ
จอสอดไม่หัวพี่
โอ้ยทะลุไปเลยป่ะ
ปีนท้องเขาล็อกเลย
เขาฟังอยู่เลย
สามดอกเลยป่ะถือลูกปืนนะครับ3 ดอกเลย sniper ครับ
ของสายก่อนเลย ดอกของยิงเลยมันยิงเลยมัน
เป็นลั่นไกมันดังโปเลยป่ะ
บ่อยู่แล้วเขาสนั่นเลย
ครับ ทีม sniper ครับเขื่อนราษีไศลนะครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแห่ง สุดยอดนี่คือบันทึกประวัติศาสตร์เลยครับโอ้โห
ผู้นำทีมครับ
สุดยอดครับ
ผู้นำทีมครับ
ใส่แง่ๆครับ ประวัติศาสตร์ครับต้องจารึกไว้นะครับ
มาแล้วครับ
สถิติสูงสุด
หลายๆปี
เอาไปใส่เบียร์เจ้าสิ่งมึงเนี่ยเนาะ นี่แล้วสิ่งลงไปมันจะอยู่บนรุ่นนี่
เห็นอะไร เห็นมันขึ้นแล้ว
ปล่อยไปก่อนของแม็กแล้วก็คือในซองมา
แม็กไปเอาอันนี้พอดีเลย
โอ้ได้สัตว์ได้สัตว์ได้สัตว์
เขาไปโฮมเลย เขาไปวุ่นเลย
200อยู่ประจำ
โอ้โห นะครับพี่น้อง จังแน่ครับ
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา มาเลย
ใกล้ประธานหรอ ประธาน ไปเลยไปเลย ไปไปเลยไป